ดูความเด้งของ
อื้อหือ
ไข่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
อ้างจับ
เบ็ตแจ๊บค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับผม
ปากคลองตลาดครับผม
จะดอกไม้แล้วพ่อ
ตึก Hep Five อุเมดะครับ
ครับผมจะสังเกตเห็นนู่นยอดนู่นเลย
อ๋อ
มีชิงช้าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งเล่นกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินของข้างในและดูรีวิวข้างในว่าในห้างเนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
เออ
วิธีการมาไม่ยากครับ ฝั่งตรงข้ามนี่คือสถานี ฮิกาชิอุเมดะมั้ง
อ่านออกใช่ไหม
ไม่ออก
ตอนนี้อยากกินข้าวมากแล้วเป็นข้าวที่น่ารักน่ารัก
นี่ครับร้านราเมงอะไร
อยู่ตรงนี้อยู่ชั้นเดียวกับชิงช้าเลย
อ๋อ
นี่สีเหลืองๆเห็นไหม
โอ
นี่มาดูเมนูหน้าร้านกันก่อนดีกว่าอุ้ยอยากซื้อเลยอ่ะมันเป็นเหมือนหลอดแก้วนะ
้
เราเอาแก้วกลับบ้านได้ใช่ไหม
ได้แหละ
ซื้อหนึ่งอัน
900 เยนเท่าไหร่สาม
300 บาทไม่ซื้อละ
300 บาทเป็นชาไข่มุก
เฮ้ยมันมีน้ำประหลาดที่พี่ชอบด้วยนะ
น้ำบ้าอะไร 300 เบ็ด
นี่ดู
เออ
มีข้างล่างด้วย
ผู้ทำเป็น gudetama เหมือนไข่มุกดำๆหน้าร้านต้อนรับด้วยไข่ขี้เกียจตัวเบ้อเริ่มเลย
頑張ったってどうせ食べられるだけだし。
อ้าวตื่นทุกคนตื่น
ข้าวมาแล้ว ไม่ได้รอนานนะแต่ขี้เกียจ
<laughs> นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ acting เก่ง
คนขี้เกียจไง
หยองตัวนั้นน่ารักนะ
ไหนวะ
อันนี้ไปสั่งเป็นแกงกะหรี่มานะคะมีเบคอนเบ้งๆหนึ่งอัน ดูตูดมีตูดด้วยนะคะ
อื้อหือตูด
ตูด
ของอ้างอะไรครับเนี่ย
เป็นข้าวหน้าเนื้อจริงๆมันคืออารมณ์เหมือนคัตสึด้งนะครับแต่ว่า
เออใช่
เออ
เป็นเนื้อ top ด้วยไข่แดง ที่แปะดีคอมา
คือผม
ดูความเด้งของ
อื้อหือ
ไข่
ตอนแรกคุยกับอ้างบอกว่าเอ๊ะเขาจะตกแต่งไข่เป็นลายคมๆแบบนั้นเลยเหรอเอาซอสวาดหรือยังไง
ไม่มีทาง
ผิดคาดของผมน่ากินสุด
ไข่ เออน่ากินสุดจริง ดูหั่นตูดนะคะ วับ กินนะคะ น้ำแกงกะหรี่เค็มมากเค็มแบบเค็มไปอ่ะ
<laughs> อ๋อเราเค็มไปเลยอ่ะ
ไหนขอลองชิมเบคอนหน่อยสิ เค็มเค็มเค็ม อ่ะ
มีกลิ่นเนื้อชัดเจนมากหัวหอมนิ่มกำลังดีซอสไม่ได้เยอะเกินไปนะข้าวไม่ได้แฉะเท่าไหร่
อืม
รสชาติไม่ได้เค็มมากครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไข่บ้า
ไข่ของเขาดูดีจังวะ
อ้าว
ติดเจอ
กูเดตามะยังอยู่ช้อนขี้เกียจ
ช้อนขี้เกียจ ช้อนขี้เกียจ อืม
กลายเป็นช้อนขี้เกียจแล้ว
อืม
อืมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาชอบกินไอ้ทามาโกะโกฮังอะ
คืออะไรทำไม
ไอ้ข้าวที่หุงเสร็จใหม่ๆเขาตอกไข่ลงไปแล้วคลุก
อ๋อ
คือมันไม่มีความคาวของไข่แดงเลย
อืม
อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อย่างวะ
ใช่ อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
อร่อยมาก
เมื่อกี้ไม่ไป
กู gudetama เหรอมึง
อุ้ยอุ้ยน้องหายไปเลยดีโคหายไปเลย
อื้อหือนี่อื้อหือลาวาอ้าวไม่ใช่ไข่ขาวนะจ๊ะครีม
เนาะ
เอาเหรอ
พี่ว่าครีมทรงๆอีเบอร์เกอร์
เออครีมกับเบอร์เกอร์ของ
เออครีมอันนั้นน่ะ
เบอร์เกอร์ปลา
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ทรงๆเบอร์เกอร์ปลาใช่
อืม เบอร์เกอร์ปลา และนี่ก็คือเมลอนโซดา
อืม
top ด้วย soft cream gudetama พร้อมกับตูดโผล่ออกมาตรงนี้
ไหนตูด
<laughs> นี่ตูด
อ๋อตูด
เวเฟอร์ไม่ใช่เวเฟอร์ธรรมดา
อ้าวเวเฟอร์ gudetama
ติดดีคออีกแล้ว
ดีคอลอีกแล้ว
อืม
โอ้โห
โคตรดี
โคตรดี
ผู้หญิงข้างหลังโต๊ะเหรอครับ
ใช่
<laughs>
ที่ไทยนี่ผมไม่แตะของหวานเลยนะเพื่อที่จะมากินที่เนี่ยที่ญี่ปุ่น
อืมมันเป็นน้ำหวานเข้มข้นแล้วข้างบนเป็นโซดา
นี่คือแบบ ระหว่างที่กินของหวานอยู่เนี่ยเราจะเล่าประวัติของ gudetama แบบย่อๆให้ฟัง gudetama เนี่ยมันอยู่ในเครือ Sanrio มันเกิดขึ้นในปี 2013 6 ปีที่แล้ว ซึ่งฉายทางทีวีเว้ยมันเป็นเหมือนแอนิเมชันเล็กๆความยาวประมาณ1 นาทีดังเลยแล้วมีการประกวดแบบ character ในการประกวดของ
อืม
Sanrio ทั้งหมดอ่ะอันดับที่7แล้วจากนั้นก็โด่งดังเลยด้วยความที่แบบว่ามันขี้เกียจอ่ะมันน่ารักอ่ะมันดูแบบ less is more เนาะเพิ่งรู้เบคก็เพิ่งรู้ว่าคาเฟ่ gudetama เนี่ย มีแค่ที่โอซาก้าเว้ย
เท่านั้น
เท่านั้น
ไม่มีที่อื่นแล้ว
ยังไม่มีที่อื่น
เฮ้ยตูดมาแล้ว
ที่ อ้าวไม่มีหน้าละ
อ้าวมีแต่ตูด
นี่คอตุด
แข็งปักเลยอ้างแดกไข่ขี้เกียจนะครับป้าบ thank you
มันมาโล
หวานไหม
เหนียวมากหวานด้วย
หวาน
頑張ったってどうせ食べられるだけ。
ภายในมีสินค้าของ gudetama ที่ไม่มีขายทั่วไปด้วย อย่างเช่นตุ๊กตา 3,900 เยน 2,900 เยนเป็นไข่
ก็ตัวละพันนะนะ
อันนี้ limited นะเซลล์อยู่ 2,600 เยนกระเป๋า gudetama อุ้ยเสื้อ
ครับ ครับผม
ผมมันป่องๆหนาๆเลยนะ
อืมใช่พิมพ์เขาเรียกพิมพ์ลอย
เขียนว่าโอซาก้าด้วยแปลว่าขายที่นี่
ใช่
2,900
ก็ตัวละพันนะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นไข่เด้งๆเห็นไหม
อ๋อไข่ไอ้นี่ไงที่ปลาแล้วแปะพื้นอ่ะ
เฮ้ยดูข้างในมันมีตัว gudetama ด้วย
เออ
350 เยน100
เออ
600 เยน 1,200 เยนนะคะ เป็นพวงกุญแจทั้งหลาย จะเป็นไข่ต่างๆ 700 เยน magnet นี่ สติ๊กเกอร์เท่าไหร่
200 เยน
200 เยนเฮ้ย100 เยนอะ
ไม่ถึงด้วย
พาสเตอร์ gudetama จะน่ารักแค่ไหน500 เยน เอาที่ขัดตัว
<laughs>
เฮ้ยมันแค่เป็นฟองน้ำธรรมดานี่
ใช่แต่แพ็กเกจเปลี่ยนแพ็กเกจ
แต่ถุง อ๋อ ใช่เท่าไหร่เนี่ย380 เยน500 เยนค่ะอุ้ยนี่เป็นที่ตั้งโชว์นะ
ใช่ เป็น layer layer นะ
การ์ด
น่ารักดี
เฮ้ย สวยมากเลยอะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา
แต่พวกตุ๊กตาอะไรอะราคาหนักอยู่
1,900 เยนมีเบคอนชมพูจัดเลย นี่เป็นพวงกุญแจ gudetama ที่ ลอยลอยอยู่800 เยน ปูด มีปูดด้วย1,300 เยนน่ารักอะ
เราอยู่หน้า Jump Shop ครับผม
ที่ตึก
Hep Five แล้วเราก็เดินลงมา Jump Shop นี่
ใช่
โบคุโนฮีโร่อะคาเดเมียโปสเตอร์อลังการ
ครับ
อันนั้นไม่รู้จักไม่เคยอ่านเลยการ์ตูนวอลเลย์บอลเวท
เนาะจำได้
ไฮคิว
อ่ะ เมื่อกี้เราถ่ายกันไปได้ครึ่งนึงแล้ว
ครับ ครับ
เขาเดินมาบอกว่า no video แต่โอเค
<laughs>
photo เราก็เลยจำเป็นจะต้องไม่ลงวิดีโอนะครับเพราะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเขาให้ถ่ายได้เหรอครับอะไรอย่างเงี้ยเราเลยตัดปัญหาเลย ถ้าไม่ให้ถ่ายเราก็จะไม่ถ่ายเลย ก็ไม่ต้องดูกันดูแต่รูป
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวไปขึ้นรูปให้
ต่อมาเป็นช็อปโคนันนะครับ เด็กนรกที่ไม่ยอมโตสักที
เมื่อกี้ผมโดนนี่เข็มยาสลบไปหนึ่งที
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไร ถ่ายวิดีโอไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวไป snap รูปให้ จาก Jump Shop ลงมา 2ชั้นเจอนี่ครับ
ครับ
Disney Store
Disney Store
อืม
ไม่ให้ถ่ายวิดีโอแต่จะถ่ายรูปไปฝากกัน
เดี๋ยวเบนขึ้นรูปให้
เย่
เราอยู่ที่ ชั้นบนสุดคือชั้น7ถ้าขึ้นไปอีกทีเนี่ยก็คือชั้น8แล้วเราจะไปนั่ง
ใช่ ชิงช้า
ชิงช้าแดง
บอกตรงๆเลยนะลึกๆก็ไม่อยากนั่งหรอกแต่ต้องนั่งให้มันคุ้มบัตร
ใช่ <laughs> ซื้อโอซาก้าพาสมาแล้วเข้าไปเนี่ยมันจะมีเหมือนที่ไทยนะพี่
อืม
คือให้ถ่ายรูปแล้วก็เสร็จแล้วพอหมุนเสร็จลงมาเขาล้างรูปให้แล้วขาย
เออ
1,000 เยนประมาณ300 จะเอาไม่เอาก็ได้แล้วแต่
ใช่ 300 เออ
มีกล่องให้ด้วยแต่กล่องเหมือนคล้ายๆ MK ของ MK อ่ะแล้วเดี๋ยวลงมากัน
อ่า ครับ
ไป โชว์บัตรโอซาก้า Amazing Pass นะคะ เข้าฟรี จริงๆมันมีหลายที่ที่เข้าฟรีเลย ตอนนี้มีแค่โจเบสอ้างง่วงไปหากาแฟกินก่อน
อันนี้คืออะไรเผื่อคนเนี่ยเอ้ยมันห้องอะไรวะเนี่ย
อันนี้มันคือยานกันดั้มนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือชิงช้าง ชิงช้างอะไรนะ
ชิงช้า
ชิงช้าเฮฟไฟซึ่งการหมุนเนี่ยหนึ่งรอบใช้เวลา15 นาที แต่การเอื่อยเอื่อยประมาณเท่านี้ เออ ก็ชมวิวไป15 นาทีนะคะ มีความลับอย่างหนึ่งที่หนูไม่เคยบอกใคร
คือ
หนูพูดภาษาญี่ปุ่นได้
พูดว่า
โกมุโกมุโนะ
<laughs> แต่ว่า
หมัดอย่างยืดได้อีกได้อีก ไม่ใช่แค่นี้มูกิวาล่า
กิวาร่าแปลว่า
กิวาล่าแปลว่าหมวกฟางไงเวลาที่มันอยู่กับบิ๊กงามอะมูกิวาล่า
อ่า
ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ไม่ได้ จะมีคำหนึ่งไคโซกุนิโอเรโอดานุฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เฮ้ยพี่ข้างหลังพี่มีนี่ป่ะลำโพง
ไม่มีแต่มีระบบระบายอากาศ
เออหนูก็มีตรงเนี้ยระบบระบายอากาศเย็นๆมีลมออกมาแล้วก็
ครับ
มีลำโพงเหมือนให้เตือนว่าเฮ้ยอย่ายืนนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นี่เขาจะมีบอกนะตรงป้ายเนี่ย ฝั่งนี้คือตึกอะไรใช่ไหม
ใช่นี่มันจะมีจังหวะหนึ่งไงเนี่ยโค้งนี้ใช่ไหมก็คือโค้งนั้นเลย
อ๋อเออใช่ใช่ก็อันนี้ฝั่งนี้ก็ตาม
ดองกี้โฮเต้ยังตามมาหลอกหลอนเราอยู่
ตรงเนี้ยทางออกอ่ะก็จะเป็นเหมือนอุโมงค์นะคะเป็นว่าเป็นจุดที่สวยดีเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าแสงแดดมันสวยมาก ลองไปยืนดูกันมาแล้วถ่ายแล้ว แต่ตอนเนี้ยคนเยอะแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราลงข้างล่าง
ไปกัน